สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ KTA Life ชีวิตมีรถนะคะ
ชีวิตมีรถนะคะ
วันนี้จะเจอกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถถูกผ่อนสบายผ่อนไม่เกิน
ใช่แล้วค่ะ
5,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
กับรุ่นอะไรคะพี่ฟาง
คันนี้นะคะเป็น Suzuki Swift นะคะ 1.25 นะคะพี่บีม คันนี้เป็นตัว GL ด้วยรองท็อปด้วยนะคะ คันนี้นะ
ราคา
มาด้วยราคาที่แสนจะถูก ทุกคนเชื่อเลยว่าต้องจับต้องกันได้แน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้นะคะ ราคา 268,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท
4,000 กว่าบาทใช่ค่ะ
84 งวดได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยใหม่กริปนะคะ
ไปเลยจ้า
เลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์ 60,000 กว่าเองพี่ฟาง
ใช่ค่ะคันนี้เลขไมล์แค่ 60,000 กว่าเอง
นี่นะคะนี่เลย เดี๋ยวก็จะมีเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้นะคะ ตรงนี้เป็น 5 ประตูนะคะ Suzuki Swift คันนี้ นี่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
รอบคันเลยค่ะ มุฟรอบคันเลย
รูปเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
พี่ฟางเปิดเครื่องยนต์เลยนะคะ นี่เลย บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะ ใหม่กริบเข้ามาดูเลยค่ะซูมมาข้างในเลย
สภาพ เครื่องยนต์ดูได้เลยค่ะ ใหม่กริบเลยนะคะ คันนี้วิ่งแค่ 60,000 เอง
ใช่บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเลย
ใช่เลยค่ะน็อตยังไม่มีใครอยากพักตัวเลยนะพี่บีมนะ
ใช่ บอกเลยว่าสาขาเรานะคะ ขายสวิฟได้หลายคันมากนะคะ เพราะว่าผ่อนสบายแล้วก็
ใช่
จะราคาจับต้องได้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลย ภายในนะคะนี่เลยเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ แต่ก็มีปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนี่เลยตรงนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากนะคะ เพราะว่าข้างในกริป
ใช่
แล้วก็เป็นเบาะผ้านะคะ นี่เลยข้างในห้องผู้โดย
ที่นั่งกว้างขวางนะพี่บีมนะ
สารใช่
เหมาะสำหรับวันนี้มีครอบครัวเลย
ใช่แล้ว
ค่ะ คันนี้นะคะเราก็ยังมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ สูงสุด 30,000 บาทกันเลยนะคะ แต่ยังไม่จบเท่านั้นนะพี่บีมนะ
มีอะไรอีกคะ
คันนี้นะคะเราแถมของแต่งมูลค่ามากกว่า 20,000 บาทเลยค่ะ
บอกได้เลยว่าลูกค้าอยากได้เป็นแม็กอยากได้เป็นท่ออยากได้เป็นอะไรนะคะ เราจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยขอแค่ลูกค้า
ใช่ เรามีให้หมดทุกอย่างเลย
request มาให้เรานะคะ เราจัดให้ลูกค้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะพี่บีมนะ คันนี้นะคะฟรีประกันภัยให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เรายังตรวจเช็คภายนอกภายในให้กับลูกค้านะคะ ตรวจเช็คของเหลว
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับลูกค้าใหม่ไปด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตก ส่งฟรีทุกจังหวัดกันเลยนะคะ
และที่สำคัญอีกสำคัญก็คือหากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่นะคะ ที่สาขาของเรานะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรามีช่องทางการติดต่อไว้ให้ในท้ายคลิปนะคะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากเจ้าตัว Suzuki Swift คันนี้ไว้ด้วยนะคะ
อันนี้เลย
เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เพื่อให้ลูกค้าทักมาหาเรานะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะรถถูกโปรดีมองที่ KTA ไลฟ์ชีวิตมีรถนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ฟาง
ชีวิตมีรถนะคะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ต่ายกับเต่าด็อกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก